안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ชาวเนติเซนเกาหลีในตอนนี้เนี่ยเกิดการถกเถียงแล้วก็พูดคุยกันขึ้นมาในเว็บบอร์ดออนไลน์นะครับในเรื่องที่ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือ วงไหนที่จะครองอันดับบอยแบนด์อันดับต้นๆของวงการ k-pop ในขณะที่ BTS เนี่ยอยู่ระหว่างการพักงานเพื่อที่ member แต่ละคนเนี่ยจะขยับเข้าไปในกรมทหารหรือว่าไปเกณฑ์ทหารนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าหนึ่งใน member ของ BTS นั่นก็คือจินที่เป็นพี่ใหญ่ที่สุดของวงเนี่ยจะเข้ารับราชการทหารในเดือนธันวาคมที่ใกล้จะถึงนี้ และก็มีการคาดการณ์กันว่าสมาชิกคนอื่นๆของ BTS เนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงพักงานเพื่อเตรียมตัวเข้ารับราชการทหารนะครับสลับกันไปแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเข้าไปเรื่อยๆตามลำดับนั่นเอง BTS สำหรับงานวงเนี่ยแฟนๆรวมไปถึงชาวเน็ตเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าอาจจะพักกิจกรรมในรูปแบบของงานวงไปก่อน แล้วก็ให้ member แต่ละคนเนี่ยลุยงานเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือว่าผลงานอื่นๆนะครับและก็มีชาวเน็ตที่บอกว่าในตอนนี้เองหลังจากที่ BTS เนี่ยผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปอยู่ในกรม วงการ k-pop เนี่ยก็เหมือนจะเป็นวงการ k-pop ที่ไร้เจ้าชายหรือว่าไร้ตัวพ่อแห่งวงการนะครับก็อาจจะมีวงอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาอยู่แทนที่ BTS แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีการมาคาดเดากันว่าใครที่จะขึ้นมาแทน BTS ได้ในช่วงที่ BTS เนี่ยพักกิจกรรมไปอย่างเต็มรูปแบบก่อนที่จะกลับมารันวงการอีกครั้งในรูปแบบของ BTS เต็มวง ครบสมาชิกทุกคน ชาวเน็ตเนี่ยก็เริ่มมาเสนอชื่อวงแต่ละวงนะครับและหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการถกเถียงกันว่าวงนี้เนี่ยอาจจะเป็นได้หรือเปล่าวงนี้อาจจะเป็นไม่ได้นะ วงไหนที่เหมาะสมกว่ากันนะครับก็ทำให้มีการพูดคุยกันแล้วก็เริ่มมีประเด็นเกิดขึ้นมา ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มาตั้งกระทู้นะครับโดยก็คิดว่า Stray Kids Seventeen แล้วก็แล้วก็ nct dream สามวงบอยแบนด์วงบอยกรุ๊ปนี้นะครับจะเป็นอีก สาม วงที่จะเข้ามาชิงตำแหน่งนี้ และก็ขึ้นมาเป็นตัวท็อปเป็นตัวพ่อในช่วงที่ BTS เนี่ยพักกิจกรรมของวงไป ซึ่งก็ได้มีการอธิบายเอาไว้นะครับว่า seventeen มีความเสมอต้นเสมอปลาย ดังนั้นไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว Stray Kids ขายอัลบั้มได้มากกว่า สาม ล้านอัลบั้มในครั้งนี้ และพวกเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆในการทัวร์คอนเสิร์ตในส่วน nct dream มีการ comeback สาม ครั้งใน หนึ่ง ปี แถมพวกเขานั้นเนี่ยยังได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่จากงานจีนี่ ดังนั้นคิดว่าในปีหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับพวกเขาทั้ง สาม วง หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน บางคนก็บอกว่าในปีต่อไปในปีหน้านั้นอาจจะเป็นปีของเกิร์ลกรุ๊ปแทนหรือเปล่าที่จะเข้ามาแข่งขันแล้วก็ดุเดือดกันมากกว่าในปีนี้ บางคนก็บอกว่าคิดว่างานประกาศรางวัลที่จะถึง หรือว่าผลงานต่อไปในปีหน้าน่าจะเป็นลิมยองอุงมากกว่าที่จะถูกพูดถึง และก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ชาวเน็ตอีกบางส่วนก็บอกว่ามันจะดุเดือดมากๆ เป็นความดุเดือดพอๆกันกับรางวัล Rookie แห่งปีในปีนี้เลย บางคนก็บอกว่าฉันคิดว่าหนึ่งในสามนี้จะต้องเป็นใครสักวงหนึ่งแน่นอนที่จะขึ้นมาแทนที่ BTS ในช่วงที่พวกเขาไม่อยู่ แต่พอพวกเขากลับมาทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นตามเดิม BTS ครองบัลลังก์แถมยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่า seventeen เองก็ต้องมี member เข้าเกณฑ์ทหารเร็วๆนี้ไม่ใช่หรอ แล้วเขาจะขึ้นมาแทนที่ BTS ได้ยังไง น่าจะเป็นอีก สอง วงมากกว่า ซึ่งชาวเน็ตนะครับก็มีทั้งพูดถึงทั้ง สาม วงนี้ว่าวงไหนเนี่ยที่มีผลงานที่ดี และก็มีความปังมากพอที่จะขึ้นไปยืนอยู่ในที่ที่ BTS ยืนอยู่ในช่วงที่พวกเขาไม่อยู่นะครับก็เป็นอะไรที่มีการเถียงกันแล้วก็หลายคนเนี่ยก็เสนอวงที่ตัวเองเชียร์วงที่ตัวเองชอบมา แต่ก็ยังมีบางคนที่เห็นต่างนะครับที่บอกว่าอาจจะเป็นปีของ Girl Group หรือเปล่าที่สลับกันปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปีที่ผลงานของ Girl Group จะโดดเด่นมากๆ แล้วก็แข่งขันกันสูงมากๆส่วนในส่วนของ Boy Group เนี่ยก็อาจจะมีผลงานที่ดี แต่ว่าในเรื่องของใครที่จะขึ้นมาแทนที่ในตอนที่ BTS ไม่อยู่เนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีการเข้ากรมไปของ member บางคนนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยก็ยังคงอยู่แล้วก็มีผลงานเดี่ยวเนี่ยปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยด้อม army ก็คือไม่เหงาแล้วก็ไม่ว่างกันแน่นอนสำหรับใครเนี่ยที่ฟังข่าวนี้หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแต่ประเด็นนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เป็นประเด็นดราม่าอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับสำหรับคนเกาหลีก็แค่มาแสดงความคิดเห็นกันเท่านั้น ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันยอง